อันนี้ก็มาดู พามาดูเกียร์นะครับผมเกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ อันนี้ก็มาติดตั้งครับ รถสามล้อที่ผมใช้เองนะครับ นี่ครับ การติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ นี่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกียร์ นะครับ ก็จะเลอะนิดนึง นี่การเชื่อมต่อนะครับ ก็จะ ตัวนี้ครับก็จะเป็นเพาเตอร์หน้าของของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับผม แล้วก็มาต่อเข้ากับเกียร์นะครับอย่างนี้ประมาณเนี่ยภาพภาพกว้างๆครับ ครับ ก็ยังทำขายเรื่อยๆครับผม นะครับ อันนี้ก็ ไม่ต้องไปกลัวว่ารถจะวิ่งไม่ไหวนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับ ดูครับดูดูขนาดตัวรถ นะครับ ใช้จนพื้นพังแล้วครับ นะครับ นี่ใส่ล้อล้อรถกระบะเลยนะครับ เนี่ย เราก็ใช้แบบระบบโซ่ครับเอานะครับ เนี่ยครับ ผมขนาดตัวรถครับ ไม่ไม่เล็กเลยครับนี่ใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ครับการต่อ การต่อของเกียร์นะครับ